อืม ได้ยัง ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ แต่วันนี้คือพี่ต่ายไม่ได้อยู่ที่อ่าคิงยนต์บุรีรัมย์นอกเมือง คือกลับมาบ้านแล้ว แต่ทีนี้คือมีบางเรื่องที่พี่ต่ายตื่นเต้นมากก็คือ คุณภรรยานะครับ ซื้อของขวัญให้ครับ ก็ต้องบอกว่าของขวัญตัวเนี้ยคือเป็นผลดีต่อพี่ต่ายมากเลยนะ เพราะว่าพี่ต่ายต้องมาใช้ในการถ่ายวิดีโออ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเป็นของขวัญอะไร ร้อนมาก <laughs> ติงเปิดแอร์ยัง
เปิดแล้ว
ทำไมมันร้อนจัง อ่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าคือตอนแรกอะครับ คือภรรยาของพี่ต่ายนะ พี่ต้อม พี่ต้อมนะครับ เขาจะอยากได้ให้พี่ต่ายใช้ใช้ไอ้ตัวเขาเรียกว่าไง GoPro GoPro แต่ทีเนี้ยจะมีตัวรุ่นใหม่ออกมาคือเจ้าตัว gopro เก้า เออ คือพี่ต่ายก็คือไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกว่า GoPro เป็นตัวอะไร เพราะว่าพี่ต่ายเนี่ยจะใช้แค่โทรศัพท์มือถือถ่ายถูกไหม แต่ทีนี้อ่ะเขาซื้อมาเซอร์ไพรส์ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง เห็นบอกว่าตัวเนี้ยเป็นเจ้าแรกของจังหวัดบุรีรัมย์เลย ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีน้องๆบางท่านเซลมาพี่ต่ายใช่คนบุรีรัมย์ไหม เพราะว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยไม่ใช่บุรีนะ ต้องบุรี <laughs> อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับ ไอ้ตัวเจ้ากล้อง GoPro เนี่ยพี่ต่ายไม่เคยใช้เลยตามสไตล์การทำคลิปของพี่ต่ายนะครับ ก็จะประมาณว่ามาเร็วไปเร็ว เราอยากถ่ายอะไรให้ลูกค้าดู เราก็ถ่ายไปเรากับลูกค้าจะรู้พร้อมๆกันนะครับ แต่อันนี้อ่ะก็ถ้าเอาตัวนี้มาอ่ะตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้ แต่นี่คือภรรยาน่าจะมีการแกะไปก่อนแล้วถูกไหมครับอ่ะอันนี้ก็คือเนี่ยเขาก็จะมีกล่องอย่างนี้มาให้ อ่ะ เต็งถ่ายได้ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะก็จะเป็นกล่องประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยคือ ถ้าสมมุติว่าคลิปต่อๆไปนะครับ อาจจะเบลอบ้างหรือว่าอาจจะสั่นบ้าง นั่นก็เป็นเพราะว่าพี่ต่ายกำลังเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ โอเคแหละ คือเราแก่อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ <laughs> เรื่องเทคโนโลยีเราก็จะทิ้งเขาไม่ได้ เราก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเขานั่นเอง อันนี้ก็พี่ต่ายถือว่าการพลิกมากเลยนะ จากการใช้ตัว iPhone เจ็ด Plus นะครับ เทคโนโลยีเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว มาใช้เจ้าตัวกล้อง GoPro เก้า ที่เพิ่งเปิดตัว ซึ่งภรรยาเนี่ย อ่ะเขาเหมือนกับซุ่มเลยเอาตัว แปด ไม่เอาไม่เอา เอาเอา เก้า อย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้เขาเปิดตัว วันนี้เปิดตัวปุ๊บเขาก็ไปจัดมาให้เลย อ่ะจัดให้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดที่เขาส่ง list ราคามาให้นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไหม ไม่แน่ใจ เออ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นแหละ แต่ทีนี้เขาก็จะมีประมาณเนี้ยมาให้ อันนี้ไม่ได้รีวิวกล้องนะ แต่อยากจะบอกว่าเราได้ตัวใหม่มาแล้ว เราจะพัฒนาไปอีกขั้นเพื่อให้น้องๆทุกท่านได้ชมภาพวิดีโอที่สมจริงสมจังมากยิ่งขึ้น แล้วก็มุมกล้องที่กว้างมากขึ้นนั่นเอง
หัวล้านที่ชัดขึ้นด้วย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมั้ง นั่นแหละ เขาก็จะเป็นมาประมาณเนี้ย เออ ซึ่งพี่ต่ายไม่เคยใช้กล้องตัวนี้เลย อันนี้คือเหมือนทางพี่ต้อมนะครับ ก็เหมือนใช้โปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนไหมของธนาคารอะไร
กสิกร
ของกสิกร อ่า ของกสิกรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน สำหรับใครนะครับที่อยากได้กล้องประมาณสไตล์นี้ก็รีบไปจัดเลย เพราะว่าตัวเนี้ยตัวใหม่ล่าสุดคือพี่ต่ายไม่ได้โฆษณาให้เขา เพราะพี่ต่ายก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ารู้ก็คงไม่ชวนหุกตื่นเต้นแบบนี้ <laughs> อัน อันนี้ก็ต้องรีบมาบอกไว้ก่อน เออ นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นสไตล์กล้อง GoPro นะครับ รู้วิธีใช้ก็บอกพี่ต่ายบ้าง เพราะว่าอันนี้ อ่ะ อย่างพี่ต่ายใช้ไม้กันสั่นตัวเดิมใช่ไหมครับ ของ อ่า เขาเรียกว่าไง ตัวซี่หยุ่นไหม อ่า ก็ต้องมีแอปของเขาเพื่อจะถ่ายโอน อ่า เขาเรียกว่ายังไงอะ จากแอปลงมาในโทรศัพท์อะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกัน แล้วก็ต้องมามีการตัดต่ออย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องตัดต่อคือพี่ต่ายไม่ซีเรียส เพราะว่าสไตล์ของพี่ต่ายคือ อ่ะ เรารู้ไปด้วยกัน เราถ่ายไปด้วยกัน ผิดก็ผิดไปด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวมีน้องๆ หลายๆท่านที่เขารู้เขาจะมาช่วยแก้ให้ อันนี้สำหรับใครที่อยากรู้เกี่ยวกับตัวเจ้ากล้อง GoPro ตกไปเนี่ย เกือบตก สำหรับใครนะครับที่อยากรู้เกี่ยวกับกล้อง GoPro ตัวนี้นะครับ ก็พี่ต่ายรบกวนนิดนึงสำหรับ อ่า น้องๆที่เคยใช้กล้อง GoPro มาเป็นทุนเดิมในการทำรีวิวสินค้าอะไรเงี้ย มาอธิบายให้ อ่า เพื่อนๆทราบนิดนึงว่าเขาใช้งานยังไงนะครับ แต่ทีนี้ของพี่ต่ายนี่ก็เหมือนจะยังไงอะ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ก็มันไม่เคยใช้ อ่ะ อย่างตัวขาตั้งตัวเนี้ย อ่ะ ก็จะใช้กับตัวไม้กันสั่นตัวซี่หยุ่นใช่ไหม เออ สมมติสีอะไรของพี่ต่ายอ่ะ เออ ก็จะพี่ต่ายก็จะใช้ตัวนี้ตั้ง อันนี้น่าจืดมาก <laughs> เนี่ยก็จะตั้งกลางอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาเราถ่ายรูปรถเช็ดรถอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้ตัวนี้ แต่พอมาเจ้า GoPro ตัวนี้พี่ต่ายก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง เออ แต่เห็นเขาบอกว่าถ่ายมุมกว้างได้มากอะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวดูก่อนนะ กางออกอย่างนี้ เนี่ยมันกางออกจากอย่างนี้ เนี่ย <laughs> เออ แล้วมันจะยังไงเนี่ย เออ แล้วเขาจะมีที่ยึดยังไง ถูกไหม อืม คิดหนักเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอา มาต้อมแล้วทีนี้เราจะถ่ายเราจะตั้งงี้ไว้ไงต้อง ต้องหาไม้ของเขาเนี่ย แป๊บนึงนะอ๋อเขามีอันนี้มา อันนี้ไปติดตรงไหนเนี่ยเขาจะมีฐานตัวนี้มาแล้วก็ติดกาว สาม เอ็ม แต่ทีเนี้ยคือจะไปใช้ยังไง น่าจะมี น่าจะต้องใช้ขาของเขาโดยเฉพาะนะครับเราถึงจะถ่ายได้คือตัวเจ็ด plus ของพี่ต่ายใช่ไหมครับจะใช้ตัวไม้กันสั่นแต่ว่าเจ้าตัวนี้น่าจะ เนี่ย คือเขามีโปรแกรมในส่วนของตัวป้องกันการสะเทือนอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้คือ ก็ต้องไปหาซื้อไม้ของเขาโดยเฉพาะไหมตัวนี้ GoPro เก้า นะ เฮ้ย หาเรื่องจริงๆ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะหาดูก่อน อันนี้น็อตอะไรพี่ต่ายก็ยังไม่รู้เลย มาต้อมตรงนี้ถามไงว่าเป็นน็อตอะไรตัวเนี้ย
คนขายก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเอา เราจะถ่ายยังไงพวกนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันตัวนี้ไหม เออน่าจะตัวเนี้ย เอานะอ่ะเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวเขามีอะไร ไอ้นี่น่าจะเป็นตัวสายชาร์จแบตนะอันนี้ไม่ได้รีวิวนะแต่อยากให้ใครที่รู้คือมาบอกทีว่าเจ้าตัวเนี้ยเขาใช้งานยังไงเออพี่ต่ายจะได้ถ่ายให้ดูได้ นี่บัตรสมุดรับประกัน ไม่มาต้อมเดี๋ยวเขาบ้านเราต้องไปหาดูไอ้ตัว คู่มือการใช้งานแหละ อืมภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น แล้วทีนี้ของตัวเองคือได้ดูไหมว่าไอ้ตัวไอ้ตัวไม้ที่เราใช้กับตัวเนี้ย ราคาเท่าไหร่
น่าจะสองพันห้า
โอ้ตาย ไอ้นี่หมื่นห้าไอ้นั่นสองพันห้าอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสำหรับใครที่เริ่มอยากทำ YouTube นะครับอันนี้พี่ต่ายแนะนำเลยเอาเอาแบบพื้นๆแบบของพี่ต่ายเลยก็คือเหมือนประมาณว่าเรามีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแล้วก็ถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยหัดตัดต่อหัดใช้มุมกล้องก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าการที่เราลงทุนอย่างเงี้ยอย่างไอ้ตัวเนี้ยหมื่นห้าอย่างพี่ต่ายยังไม่รู้เลยจะใช้ยังไงขาตั้งกล้อง สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ย อ่ะเราก็ยังไม่รู้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากรีวิวสินค้าอะไรเงี้ยลองใช้มือถือก่อนนะ ดูไปก็สิง อ่ะลองใช้มือถือไปก่อนนะครับถ้าสมมติว่าเจ้ามือถือเขาใช้ดีเราใช้คล่องตัดต่อเป็นรู้จักมุมกล้องรู้จักพูดให้เป็นเหมือนอ่าภาษาที่ คนที่ฟังก็เข้าใจง่ายนะครับคือเราไม่เก่งไม่เครียดเหมือนกันตอนนี้ตอนนี้ไม่เก่งไม่เครียดอะไรเครียดเลยเรื่องนี้เหมือน <laughs> ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนอ่ะโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะพยายามทำความเข้าใจนะครับรบกวนนิดนึงน้องๆท่านไหนที่รู้จักวิธีการใช้จะต้องเจ้ากล้อง GoPro ตัวนี้นะครับก็บอกพี่ต่ายนิดนึงเดี๋ยวพี่ต่ายจะพยายามใช้แล้วก็มาถ่ายให้ดูบางทีมุมรถของเขาแคบใช่ไหมครับภายในบริเวณรถเนี่ยใช้ตัวนี้ถ่ายก็คืออาจจะกว้างขึ้นก็ได้ โอเคไหม <laughs> อ่ะโอเคก็ เดี๋ยวคลิปนี้พี่ต่ายก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คือปกติคือไม่มีใครได้เข้ามาถึงในห้องนอนนะครับแต่วันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆเป็นเป็นของขวัญวันเกิดเออย้อนหลังพี่ต่ายเกิดเดือนสิงหาแต่นี่เดือนกันยาแล้วแล้วก็ทางพี่ต้อมเขาอยากให้ของขวัญก็คือเป็นเจ้าตัว GoPro ก็คือไม่ใช่ของขวัญหรอกน่าจะเป็นตัวทำเงินเพิ่ม <laughs> อ่ะก็จะเป็นตัวนี้แหละก็ GoPro เว้ย ก็เดี๋ยวต้องไปลองใช้ดูอ่ะโอเคก็คลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับเงินทองไหลมาเทมาเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้กล้องตัวนี้หรือว่าใช้กล้องตัวเดิมโอเครวยๆเฮงๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เป็น